สวัสดีค่ะท่านสมาชิกนะคะ ช่อง YouTube หวานชูกา Love Chinese Novel and Series นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เลี้ยงกาแฟแอดหวานนะคะ เดือนละ 1 แก้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> สำหรับ episode นี้นะคะ หวานนะคะ มีเรื่องราวของตำนานสองบุปผางามมาฝากเช่นเดิมนะคะ เรื่องนี้สนุกนะคะ เอาจริงๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีค่ายไหนนำเข้ามาในประเทศไทยเลยนะคะ แต่ตอนออกอากาศก็คือออกอากาศบนแพลตฟอร์ม Youku ตอนที่ 12 นะคะ ก็ถึงตอนที่หลังจากที่ฮวามูจินเนี่ยน้องสาวของนางเอกนะคะ ได้รับตัวยาจากห้องยาแล้ว ก็รีบกลับไปที่เรือนของนางทันที ระหว่างทางก็ได้พบกับหยวนอู่นะคะ เพื่อนร่วมฝึกสมัยที่นางเข้ามาอยู่ในจวนสกุลเหยียนใหม่ๆ เมื่อได้พูดคุยกันเนี่ยก็จึงทราบว่านางมีตัวยาสำคัญนี้ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากนางนะให้แบ่งตัวยาเนี่ยให้เขาสักนิดนึง เนื่องจากน้องสาวของเขาป่วยหนักค่ะ ด้วยความสงสารนะคะ นางก็จึงมอบตัวยานี้ให้กับเขาไปบางส่วนทางด้านเหยียนชิงเจียงเมื่อกำลังวางแผนนะคะกับกลุ่มคนสนิทเพื่อที่จะรอบเข้าเมืองหลวงเนี่ยโดยแจ้งกับฮูหยินของเขาว่าเดี๋ยวเขาจะไปศูนย์ฝึกกองกำลังทางฝั่งตะวันตกสักระยะหนึ่งเพื่อดูการฝึกซ้อมแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆนะคะโดยขอร้องให้ฮูหยินของเขาที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยช่วยอดทนเสียสละเวลามาดูแลจวนแทนเขาหน่อยในช่วงที่เขาไม่อยู่ค่ะหลังจากที่ฮวาจินซิวได้ยินการพูดคุยของเหยียนชิงเจียงกับคนสนิทนะคะก็คือซือชิงเผยแล้วเนี่ยจึงได้ไปดักรอท่านเหยียนชิงเจียงแล้วก็คุกเข่าขอร้องให้เขาพานางไปเมืองหลวงด้วยเถอะเหยียนชิงเจียงจึงตอบตกลงว่าจะพานางร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ด้วยนะคะทีนี้ในวันประลองเนี่ยคือการแข่งขันนะคะโต้อิงฮวาแล้วก็จางซื่อเซียนได้ร่วมมือกับจางกุ้ยเฟยค่ะวางแผนนะคะวางยาพิษในน้ำชาให้กับฮ่องเต้กันเลยทีเดียวหลังจากที่จางกุ้ยเฟยได้มอบน้ำชาที่มียาพิษให้ฮ่องเต้ดื่มแล้วเนี่ยนางก็ขอตัวกลับตำหนักตามแผนโดยอ้างว่านางนั้นมีอาการคล้ายจะเป็นลมเนื่องจากถูกแดดเป็นเวลานานนี้เมื่อฮ่องเต้ได้ดื่มชาจากจางกุ้ยเฟยไปแล้วนะคะพิษในชาก็เริ่มกำเริบขึ้นแผนการเพื่อรอบปลงพระชนฮ่องเต้ได้ดำเนินขึ้นในทันทีโดยถ้าแผนการนี้สำเร็จเนี่ยก็จะผลักดันให้องค์ชาย4ขึ้นมารับราชบัลลังก์ต่อนะคะทางด้านจางซื่อเซียนเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายฮ่องเต้ได้ถูกกองกำลังของตระกูลเหยียนนะคะซึ่งนำโดยเหยียนชิงเจียงเข้ามาขัดขวางไว้แล้วก็ปกป้องฮ่องเต้เอาไว้ให้ปลอดภัยค่ะเมื่อจางซื่อเซียนเนี่ยรู้ว่าแผนการของตนเองแล้วก็โต้อิงฮวากำลังจะล้มเหลวจึงคิดที่จะหนีนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกโต้อิงฮวาหักหลังแล้วก็ฆ่าตายในที่สุดจากนั้นก็โยนความผิดในการก่อกบฏครั้งนี้ทั้งหมดให้เป็นความผิดของทางจาง ซื่อเซียนที่ร่วมมือกับทางจางกุ้ยเฟยแล้วก็ตระกูลจางทั้งหมดเลยนะคะโดยยังกล่าวโดยไม่อายว่าตัวเองนั้นมีความชอบที่ฆ่ากบฏอย่างจางซื่อเซียนได้นอกจากจะรอดพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏแล้วนะคะโต้อิงฮวาก็ยังได้รับความดีความชอบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปอีกด้วยค่ะถึงแม้ว่าเยี่ยนชิงเจียงจะรู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ร่วมวางแผนการก่อกบฏครั้งนี้ก็คือโต้อิงฮวากับจางกุ้ยเฟยนะคะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีกทั้งโต้อิงฮวาเนี่ยก็ยังผลักความผิดทั้งหมดให้กับจางกุ้ยเฟยแล้วก็ตระกูลจางทั้งหมดไปอีกแล้วด้วยนะคะว่าเป็นผู้วางแผนร่วมกับจางซื่อเซียนในการรอบปลงพระชนก่อกบฏในครั้งนี้เพื่อที่จะผลักดันให้ลูกชายของจางกุ้ยเฟยนะคะก็คือองค์ชายสี่นั่นน่ะได้ขึ้นของราชย์ต่อไปค่ะส่วนองค์ชายสี่เองนะคะเมื่อไม่มีทางเลือกจึงต้องตกลงเดินตามแผนของโต้อิงฮวาโดยการกล่าวปรักปรำแม่ของตัวเองแล้วก็ผลักความผิดทั้งหมดให้กับจางกุ้ยเฟยนี่แหละนะคะทั้งยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองว่าตนเองนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับแผนการนี้เลยทีนี้ในท้องพระโรงนะคะองค์ชายสี่ก็ได้ถือศีรษะของจางซื่อเซียนเข้ามาแล้วก็มาทำเป็นร่ำไห้เสียใจกับการกระทำของมารดาของเขานะคะโดยกล่าวว่าตัวเองนั้นก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นแล้วก็ยังได้ยอมเสี่ยงชีวิตที่จะไล่ล่าตามกบฏไปเพื่อที่จะตัดหัวกบฏมาให้พ่อของเขาให้ได้ค่ะเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตนเอง นี่เมื่อเหตุการณ์ต่างๆนะคะคลี่คลายลงแล้วเนี่ยองค์ชาย3ซึ่งเป็นบุตรชายของเหลียนฮองเฮาก็ได้ถูกปล่อยตัวจากการถูกคุมขังตระกูลเหลียนทั้งหมดได้รับการอภัยโทษนะคะเนื่องจากได้ทราบว่าแผนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเหลียนฮองเฮาและก็ตระกูลเหลียนนั้นเป็นจางกุ้ยเฟยที่วางแผนใส่ร้ายทั้งหมดเลยนะคะ จากเหตุการณ์นี้ค่ะองค์ฮ่องเต้ก็ได้พระราชทานยศนะคะแล้วก็บรรดาศักดิ์ให้กับโต้อิงฮวาขึ้นเป็นฮวาหยางกงแล้วก็เหยียนชิงเจียงก็เป็นจิ้นอันกงค่ะส่วนแม่ทัพพันเชิงเย่นะคะก็ให้ขึ้นเป็นแม่ทัพเซียวฉีแล้วก็ยังได้พระราชทานนะคะคือให้พระราชสมรสให้กับเหยียนเฟยชิงกับองค์หญิงซูฉีอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะอี้เฟยเยี่ยนก็ยังได้รับความดีความชอบที่ ได้รับพระราชทานยศแม่ทัพขั้น4นะคะเรียกว่าแม่ทัพหูเหว่ด้วยก็นี่ก็โอ้โหได้เลื่อนขั้นกันมากมายเลยนะคะจากนั้นนะคะแม่ทัพค่ะแม่ทัพพันเฉิงเย่ก็ได้ขอพระราชทานทหารนะคะ 5,000 นายเนี่ยขอให้อยู่ภายใต้การดูแลของอี้เฟยเยี่ยนแล้วก็ยังได้ขอให้ฮ่องเต้เนี่ยอนุญาตให้อี้เฟยเยี่ยนนำกองกำลัง 5,000 นายนี้ไปปกป้องเมืองเย่โจว ซึ่งกำลังถูกลุกลานจากศัตรูนะคะ แต่ว่าทางเหยียนชิงเจี้ยนก็ได้กล่าวคัดค้านค่ะ เพราะรู้ดีว่านี่เป็นแผนของแม่ทัพพันเฉิงเย่เพื่อที่จะกลั่นแกล้งอี้เฟยเยี่ยนนั่นเองนะคะ โดยให้เหตุผลว่าอี้เฟยเยี่ยนไม่เคยมีประสบการณ์ทางการรบมาก่อน แต่ฮ่องเต้ก็ได้บอกว่าไม่มีใครที่เคยมีประสบการณ์ถ้าไม่ผ่านการรบครั้งแรก ทุกคนย่อมมีครั้งแรกเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นก็จึงยืนยันตามคำเดิมว่าจะให้อี้เฟยเยี่ยนเนี่ยนำกองกำลังไปปกป้องเมืองเย่โจว เมื่อข่าวคราวจากเมืองหลวงถูกส่งมาที่จวนตระกูลเหยียนนะคะ เหลียนฮูหยินที่ได้ทราบว่ากลุ่มเซียวอู่อี้ทั้งหมดเนี่ยได้รับพระราชทานรางวัลแล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็เกรงกลัวว่าอำนาจของนางจะถูกลดทอนลงไปในไม่ช้านี้นะคะ เนื่องจากทั้งทางฝั่งของซีเหยียนแล้วก็ตงเหยียน ซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเหยียนเฟยไปแล้วก็เหยียนเฟยชิงเนี่ยซึ่งเป็นต้นสังกัดของซ่งหมิงเล่ยโดยตรงเลยนะคะ ล้วนแล้วแต่เข้มแข็งขึ้นแล้วก็ยังสร้างผลงานใหญ่ๆได้ โดยเบื้องหลังของทั้งสองคนนี้นะคะ แล้วก็กลุ่มเสี่ยวอู่อี้เนี่ยที่ประสบความสำเร็จมาได้ก็ด้วยความสามารถแล้วก็ปัญญาของฮวามูจินทั้งสิ้นเลย ฮวามูจินคือนางเอกนะคะ นางนะคะจึงได้ร่วมกันวางแผนกับพ่อบ้านเหลียวเหยียนเซิงค่ะใส่ร้ายฮวามูจินว่าเป็นคนที่รอบวางยาขับลูกให้นางกินหวังจะให้นางแท้งลูกนะคะโดยใส่ตัวยาที่เรียกว่านิวหมางที่ฮวามูจินไปขอมาจากห้องยาค่ะเอาไปผสมลงในยาบำรุงให้นางกินนะคะโดยร่วมมือกับหยวนอู่นั่นเองซึ่งก็ติดค้างบุญคุณของฮวามูจินอยู่นะคะที่ฮวามูจินเคยมอบนิวหมางให้เขาเพื่อไปใช้รักษาน้องสาวของเขาค่ะโดยบีบบังคับให้หยวนอู่บอกให้น้องสาวของตนเองซึ่งเป็นบ่าวในเรือนของเหลียนฮูหยินเนี่ยรอบวางยาเหลียนฮูหยินนะคะ โดยเหลียวเหยียนเชิงเนี่ยก็ได้ข่มขู่ฮวามูจินโดยให้นางยอมรับว่าแผนการวางยาเหลียนฮูหยินนั้นเป็นแผนของนางคนเดียวหรือวางแผนร่วมกันกับกลุ่มเซียวอู่อี้หากนางไม่ยอมรับแล้วก็จะลงโทษกลุ่มเซียวอู่อี้ทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นนางจึงกล่าวปฏิเสธและยืนยันความบริสุทธิ์ของนางว่าก็ไม่ยอมรับก็ให้ส่งคนไปค้นที่เรือนนอนของนางได้เลยก็จบตอนที่ 12 นะคะโอ้โหเรื่องราวก็กำลังนัวๆอีกแล้วค่ะคือทางเหลียนฮูหยินเนี่ยนะคะมีความอิจฉาริษยาอย่างไร้ขอบเขตจริงๆเลยนะคะนางอยากเป็นที่หนึ่งค่ะอยากให้ท่านเยี่ยนนะคะรักนางคนเดียวแล้วก็ให้นางมีอำนาจแต่ว่านางก็รังแกคนในตำหนักขนาดนี้นะคะซึ่งก็ไม่มีใครรักนางเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ 13 นะคะกับตำนาน2บุปผางามค่ะเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่นะคะรักษาสุขภาพกันดีๆสวัสดีค่ะ